ขอเจริญพรท่านผู้รับฟัง เสาร์ที่สี่ พฤษภาคมสองห้าหกสอง บัดนี้ ได้ถึงเวลารายการธรรมะ จากวัดดอยท่าเสา ต่อไปนี้ขอเชิญท่านทั้งหลาย ได้รับฟัง พระสูตรในเล่มที่สิบห้า เป็นชั่วโมงที่สามสิบเอ็ด อรรถกถาอธิบายความอยู่ที่เล่มยี่สิบสี่ วันนี้ จะนำเสนอ พระสูตรข้อที่ สามสองแปด มีชื่อว่า ปุริสสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยัง ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ เป็นคำพูดของพระอานนท์ที่ใช้เริ่มต้นพระสูตร สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐี ใกล้กับกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศล เสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ถึงที่ประทับ แล้วได้ทูลว่า ท่านมหาสมณะ ทำแนวใดโน ทำอย่างไรหรือ เมื่อบังเกิดขึ้นในภายในของบุคคล ย่อมบังเกิดขึ้น เพื่อความไม่เป็นประโยชน์ เพื่อความทุกข์ เพื่อความอยู่ไม่สบาย โอ้ยท่านเฒ่าพญา มหาบพิตร ทำสามอย่าง พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า ทำสามอย่าง เมื่อบังเกิดขึ้นในภายในของบุรุษ ย่อมบังเกิดขึ้น คุณพ่อก็เทิน ว่าเกิดมาไม่เป็นประโยชน์ไม่พอที่จะเป็นประโยชน์ มันเป็นงุกงุกงักงัก มันเป็นโบกคึกโบกคัก แปลว่ามันเป็นติดติดขัดขัดมันเป็นทุกข์ เพื่อความเป็นอยู่อย่างสงกสงเงก คอพับก็ไม่สบาย ขอถามว่าเราทำสามอย่างคอพับหลับไม่สบายเป็นไง ธรรมสามอย่างนั้นก็คือ หนึ่งโลภะ สองโทสะ สามโมหะ ดูก่อนมหาบพิตร ธรรมสามอย่างนี้แลเมื่อบังเกิดขึ้น ในภายในของบุคคล ย่อมบังเกิดขึ้น พ่อกระเทินบ่เป็นประโยชน์ เกิดมาเพื่อความไม่มีประโยชน์ เพื่อความทุกข์เพื่อความอยู่ไม่สุขสบาย ระโมบ ความโลภโลภะมีลักษณะที่ระโมบ โทสะ มีลักษณะเป็นความขัดเคือง โมหะมีลักษณะที่รุ่มหลง หมกมุ่น ที่เกิดขึ้นในสันดานของตน จำฆ่าบุคคลผู้มีใจบาป สุวสาสามัญ เหมือนกับขุยไม้ไผ่ย่อมฆ่าซึ่งต้นไผ่ฉะนั้น ผลของตนเองนั่นแหละเบียดเบียน ผลของตนเองนั่นแหละกระทำต้นไม้ ต้นไม้ที่มีเปลือกเป็นแก่น ภาษาบาลีท่านบอกว่าตะจะสาหลัง ไม่ว่าจะเป็นต้นไผ่หรือต้นอ้อทำให้พินาศชั้นใด อกุศลมูลทั้งหลายก็เบียดเบียน คือกระทำตนเองนั่นแหละ ต้องตายขอรอฉันนั่น จบไปแล้วพระสูตรข้อนี้ ไปต่อกันที่พระสูตรข้อสามสามหนึ่งมีชื่อว่าราชสูตร สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้เสด็จประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อันเป็นอาราม ของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี อยู่ใกล้กับกรุงสาวัตถี ในคราวละครั้งนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศลได้เสด็จเข้าไปเฝ้า และได้กราบทูลว่า มีผู้ใดบ่ ข้าแต่พระองค์เจริญ มีผู้ใดบ่ ที่เกิดมาแล้ว ผู้ที่เกิดมาแล้ว ที่พ้นจากชราและมรณะ มีอยู่บ้างหรือไม่ มันสิมีไผว่า ที่เกิดมาแล้วนะมันบ่ตาย พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสตอบว่าไม่มีเลย ไม่มีแม้เงา แม้แต่กษัตริย์มหาศาลซึ่งเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มากมีโภคะมาก มีเงินทองมากมาย มีทรัพย์เครื่องปลื้มใจมากมาย ก็บ่เห็นสิมีผู้ใด พ้นไปหรือว่าหนีจากไปชราและมรณะได้ ขนาดราชรถนะ อันวิจิตรดีแล้วนะย่อมจะคร่ำคร่าโดยแท้ อันหนึ่งแม้สรีระ ก็ย่อมเข้าถึงชรา แต่ว่าธรรมมันดิ ธรรมของสัตตบุรุษ ย่อมไม่เข้าถึงชรา ต้องสัตตบุรุษกับสัตตบุรุษเท่านั้น ย่อมรู้กันได้ จริงอยู่แม้ธรรมคือความไม่ชราเนี่ย ของพระขีณาสพมีอยู่ มันก็คือพระนิพพาน นิพพานที่ท่านแทงตลอดแล้ว แทงตลอดแล้วโดยอารมณ์ อายุจงมันขวัญเอ่ยจงยืน ชีวิตสดชื่นผิวผ่องโสภา แท้ที่จริงเนี่ยอารมณ์ของนิพพานนะ ย่อมไม่แก่ เท่าชราภาพ ไม่ทุกโศกเศร้า มีแต่ความผ่องใสยิ่งยิ่งขึ้นไป การตั้งขึ้นแห่งจิตมีเหตุให้เกิดขึ้น แล้วก็การตั้งขึ้นแห่งพระสูตรเรื่องนี้ ก็มีอัตถุปติเหมือนกัน มีเหตุให้เกิดขึ้น อาจารย์บางพวกท่านกล่าวว่า เป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับพระเจ้าปเสนทิโกศล ในสมัยนั้นเป็นฤดูร้อน จึงได้ไปนั่งสนทนากันสนทนาธรรมกันที่โรงเก็บวัว ในสถานที่นั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ทอดพระเนตรเห็นยานคือรถเป็นต้นอันงดงาม จึงทรงกระทำ สิ่งที่ทรงเห็นนั่นแหละให้เป็นหัวข้อ เป็นที่เปรียบเทียบ จึงตรัสพระคาถาว่า ชีรันติเว ชาระรถาสุจิตตาเป็นต้น เมื่อรถทั้งหลาย อันกระทำด้วยไม้แก่น ไม่มีใจครอง ไม่มีวิญญาณเห็นป่านนี้ ยังจะคล่ำคล้าไปได้ บ่ต้องไปเว้าถึง สรีระร่างกาย คำอะไรที่จะพึงกล่าว ในสรีระที่ทำด้วยเนื้อและเลือดเป็นต้น ซึ่งมีใจคองอันเป็นในภายในนี้ คือสรีระก็เข้าถึงความชราทั้งนั้น บ่ว่าไผทั้งสิ้น เราสัตบุรุษย่อมรู้กัน ย่อมรู้กันกับเราสัตบุรุษอย่างนี้ว่า ธรรมของเราสัตบุรุษ บ่เฒ่าบ่ชรา ไม่ถึงความชราภาพ พระนิพพานชื่อว่าเป็นธรรมของเราสัตบุรุษ นิพพานนั้นไม่ชรา เราสัตบุรุษทั้งหลายเขากล่าวกันอย่างนี้ อีกอย่างหนึ่ง ก็เพราะได้อาศัยพระนิพพาน กิเลสทั้งหลายจึงได้มีสภาพ สารวันถอยหลัง ถอยหลังถอยหลังสารวัน นิพพานทำให้จิต ไม่หมกมุ่น ไม่จมลง กิเลสจึงได้แตกสลายทำลายไป ฉะนั้นพระนิพพานนั้นท่านจึงเรียกว่าสัพพิ จริงอยู่ท่านยังได้อธิบายไว้ดังนี้ว่า ธรรมของเราสัตบุรุษ มันบ่เฒ่าอีหลี ย่อมไม่เข้าถึงชรา โอ้ยเป็นหยัง เป็นหยังคือบ่เฒ่าวะ เป็นเพราะเหตุไรถึงไม่ชราภาพ เพราะเราสัตบุรุษ ย่อมบอกกันว่า พระนิพพาน พระนิพพาน บ่ฮู้จักเขา บ่ฮู้จักแก่ ความไม่เฒ่าไม่แก่ชื่อว่าเป็นธรรมของสัตบุรุษ อย่างหนึ่งคำว่าสัพพินี้เป็นชื่อที่ดี อธิบายว่าเราสัตบุรุษ ย่อมประกาศบอกว่า ทุกโศกนานาอย่ามากล้ำกลายให้ผ่านเลยไป นะอย่าได้ทุกข์ทน พระนิพพานที่เป็นสัพพิธรรม สัพพิธรรมของสัตบุรุษอันใด ธรรมของเราสัตบุรุษอันนั้นย่อมไม่เข้าถึงความชราภาพ จบกันแล้วพระสูตรข้อนี้ ไปต่อกันที่พระสูตรข้อสามสามสี่ เอวัมเมสุตังเอกังสมยัง ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ เป็นคำเริ่มต้นที่ท่านพระอานนทเถระ ได้ประกาศเป็นเครื่องบ่งชี้ว่า ธรรมอันนี้พระสูตรข้อนี้ข้าพเจ้าไม่ได้ตรัสรู้เอง แต่ว่าได้ฟังมาแล้วอย่างนี้ว่า สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อันเป็นอารามแห่งท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี พระสูตรในชุดนี้เป็นเรื่องของพระเจ้าปเสนทิโกศล พระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้าเนี่ย เขาแบ่งเป็นสองภาค ภาคที่หนึ่งเนี่ย ตอนต้นมันเป็นเรื่องปัญหาของเทวดา พอภาคที่สองนะเป็นเรื่องของพระเจ้าปเสนทิโกศล ส่วนอรรถาธิบายความนั้นอยู่ที่เล่มยี่สิบสี่นั่นแหละ ครั้งนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศล เสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์เจริญ วันนี้ ข้าพระองค์เข้าห้องส่วนตัวได้พักผ่อนอยู่ ก็ได้เกิดความนึกคิดอย่างนี้ว่า มันแม่นคนซุ่มใดหนอ ชนเราไหนหนอแลชื่อว่ารักตน ชนเราไหนชื่อว่าไม่รักตน ดูชายคนนั้นเขาหวยเงา ข้าพระองค์ได้เกิดความคิดขึ้นต่อไปว่า ก็ชนเราใดแล ย่อมประพฤติทุจริต ด้วยกายวาจาใจ แต่ว่าบ่ได้เบียดเบียนผู้ใดเด้อเดี๋ยวนี้ ไม่ได้เบียดเบียนใครๆ แต่ชนเหล่านั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ไม่รักตน ถึงแม้ว่าชนเหล่านั้นจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า เรานี่แหละรักตน ถึงกระนั้นชนเหล่านั้นก็ชื่อว่าไม่รักตน เป็นอย่างคือเป็นจังสั้นวะคือ ข้อนั้นน่ะเป็นเพราะเหตุไร ไปเฮ็ดให้หัวมันได้ดีเฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยว จะไปทำให้มันได้ดีทำไม ก็เพราะเหตุว่าชน ผู้ที่เขาไม่รักใคร่กันเนี่ย เขาย่อมกระทำความเสียหาย ให้แก่ผู้ที่มีรักใคร่กันโดยประการใด ชนเหล่าใดย่อมกระทำความเสียหาย ทำให้แก่ตนด้วยตนเองได้โดยประการนั้น เพราะฉะนั้นชนเหล่านั้นจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ไม่รักตน ส่วนชนเหล่าใดแล ย่อมประพฤติสุจริต ด้วยกายวาจาใจ ชนเหล่านั้นชื่อว่ารักตน ถึงแม้ชนเหล่านั้นจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า ช่างมันเถอะ อันนั้นมันเป็นเพียง รูปธรรมนามธรรม เราไม่ได้รัก เราไม่ได้รักตน ถึงกระนั้นชนนั้นก็ยังได้ชื่อว่าเป็นผู้รักตน คือเป็นแนวนั้นวะ ข้อนั้นเป็นเพราะเหตุใด ก็เพราะว่าชน ผู้ที่เขารักใคร่ต่อกัน ย่อมกระทำความดีความเจริญ ให้แก่ผู้ที่รักใคร่กันโดยประการใด ชนเหล่าใด ย่อมกระทำความดีความเจริญ ให้แก่ตนด้วยตนเองได้โดยประการนั้น ฉะนั้นชนเหล่านั้นจึงชื่อว่ารักตน แม่นแล้วแม่นแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ถูกแล้วถูกแล้ว จึงได้ตรัสคาถาคำร้อยกรองต่อไปอีกว่า ถ้าบุคคลรู้ว่าตน เป็นที่รักใคร่ ก็ไม่พึงประกอบด้วยบาป เพราะว่าความสุขนั้น เป็นผลที่บุคคล ผู้กระทำชั่ว จะไม่ได้โดยง่ายๆเลย แต่เจ้าอย่าลืมว่า เมื่อความตายเข้าถึงตัวแล้ว บุคคลย่อมละทิ้งภพมนุษย์ไป ตอนไปเนี่ย เจ้าว่ามีหยัง ก็อะไรเป็นสมบัติของเขา และเขาจะพาเอาอะไรไปได้ อีกประการหนึ่งนะ อะไรเราจะติดตามเขาไปประดุจเงาติดตามตนไป สัตว์ทั้งหลายผู้ที่เกิดมาแล้ว จำจะต้องตายในโลกนี้ ย่อมกระทำกรรมอันใดไว้ จะเป็นบุญหรือบาปทั้งสองประการ ย่อมเป็นของติดตามเขาไป ประดุจเงาที่ติดตามตนไป เพราะฉะนั้นบุคคล พึงกระทำกัลยาณธรรม สะสมไว้เป็นสมบัติในปรโลก ก็เพราะว่าบุญนั่นเลว บุญทั้งหลายย่อมเป็นที่พึ่ง ของสัตว์ทั้งหลายในปรโลก จบกันแล้วพระสูตรข้อนี้ แต่ว่าพระสูตรที่ห้า ในลำดับของวัดวรรคนี้ มีการถาม และการตอบคล้ายกัน แต่ต่างกันแต่เพียงชื่อ พระสูตรต่อไปมีชื่อว่า อัตตลักขิตสูตร ข้อที่สามสามเจ็ด ในเมื่อเนื้อความมันคล้ายๆกัน ถ้าพูดไปก็จะทำให้เสียเวลา ฉะนั้นจึงขอเชิญท่านได้รับฟังพระสูตรข้อสามสี่ศูนย์ มีชื่อว่า อัปปกสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยัง ข้าพเจ้า ได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยนั้นเป็นสมัยที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้เสด็จประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันนั่นแหละอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี พระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จเข้าไปเฝ้า ได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในวันนี้ หม่อมฉัน ได้เข้าห้องส่วนตัวพักผ่อนอยู่ ในความเงียบสงัดนั้น ได้เกิดวิตกวิจารขึ้นในองค์ธรรมอย่างนี้ว่า สัตว์เหล่าใด ผู้ที่เขาได้โภคทรัพย์ยิ่งยิ่งแล้ว ย่อมไม่มัวเมา ไม่ประมาท ไม่ติดอยู่ในกามคุณ และไม่ประพฤติผิดในสัตว์ทั้งหลาย สัตว์เหล่านั้น คือสิหายากว่ะ คงจะมีจำนวนน้อยอยู่ในโลกคือหมู่สัตว์นี้ เมนเดียว หายากโพด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่าถูกแล้ว ถูกจริงๆ จึงได้ตรัสคาถาคำร้อยกรองต่อไปอีกว่า เฮ้ย มันเป็นผลประโยชน์ของเขา เขาทำมาหากิน นี่แหละมหาบพิตร สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้ที่มีความกำหนัดกล้า ในโภคทรัพย์ทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่งความใคร่ จึงทำให้เกิดความมักมาก หมกมุ่น ลุ่มหลงในกามคุณ ย่อมไม่มีความรู้สึกตัวว่า ตนเนี่ยมันเป็นผู้ละเมิด ว่าเป็นผู้ประพฤติผิด ในสัตว์พวกอื่น เหมือนอย่างพวกเนื้อทั้งหลาย ไม่รู้สึกตัว ว่ามีแล้วโกงดักไว้ข้างหน้า แล้วผลที่เผ็ดร้อน ผลที่เผ็ดร้อนย่อมเกิดมีแก่สัตว์พวกนั้นในภายหลัง เพราะว่ากรรมทั้งหลายเหล่านั้น มีเศษวิบากที่เลวทราม จบกันแล้วพระสูตรข้อนี้ ไปต่อกันที่พระสูตรข้อสามสี่สาม มีชื่อว่าอัฏฐกรณสูตร เล่มที่สิบห้าเนี่ย เป็นพระสูตรที่ถามตอบถามตอบขนาดสั้น ถ้าเราไปอ่านไปศึกษาพระไตรปิฎกเล่มที่สี่สิบกว่าเล่ม แต่ละพระสูตรจะมีความยาวเพียง แปดบรรทัดหรือสิบหกบรรทัดเท่านั้น มาฟังกันต่อพระสูตรข้อนี้ ไม่มีใครรักพระเจ้าปเสนทิโกศลนั่นแหละ ประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้ทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า วันนี้หม่อมฉัน ได้ไปนั่งณศาลาเป็นที่พิจารณาคดี เห็นพวกกษัตริย์มหาศาลบ้าง พราหมณ์มหาศาลบ้าง คฤหบดีมหาศาลบ้างซึ่งเป็นผู้ที่มั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคะมาก ยังว่าวขี่ตัวก็ได้ ยังกล่าวมุสา ทั้งที่รู้สึกอยู่ เพราะเหตุเพราะเรื่อง เพราะมีกามเป็นข้อมูล หม่อมฉันจึงได้เกิดความนึกคิด ขึ้นอย่างนี้ว่า อันนี้เป็นการไม่สมควร ที่เราจะพิจารณาคดีในบัดนี้ เพราะว่าบัดนี้ พระราชโอรสผู้มีนามว่าวิทูตภะ ผู้มีหน้าชื่นบาน จักมาไต่สวนพิจารณาคดีเอง พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสบอกว่า ดีแล้วมันชอบแล้ว ว่าดีว่ามวล เป็นคำสุภาษิต สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้กำหนัดกล้า ในโภคทรัพย์ทั้งหลาย ที่น่าใคร่ มักมากหมกมุ่นในกามคุณ ย่อมไม่รู้สึกตัวว่าเป็นผู้ก้าวล่วง มาฟังอรรถกถาท่านบอกว่า เรื่องของเรื่องมันเป็นมาอย่างนี้ว่า ในวันหนึ่งพระราชาเนี่ย เสด็จออกประทับนั่ง ฟังการพิจารณาตัดสินคดีความ ในคดีนั้น พวกอำมาตย์ที่รับสินบน เข้ามาก่อนแล้วก็นั่งพิจารณาคดี ตัดสิน ให้ผู้ที่ไม่ใช่เจ้าของทรัพย์สินน่ะ กลับกลายเป็นเจ้าของทรัพย์สินไป ผู้ปอ โท ต่อหน้าต่อตา พระราชาทรงทราบเรื่องนั้นแล้ว ได้ทรงดำริเราว่า ต่อหน้าเรา ผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดิน อำมาตย์พวกนี้ยังกระทำถึงเพียงนี้ ถ้าไม่มีเราพวกมันจะขนาดไหน บัดนี้พระวิทูตภะเสนาบดี จักปรากฏเป็นพระราชาเอง ประโยชน์อะไรของเราจะนั่งในที่เดียวกัน กับพวกอำมาตย์ที่กินสินบนพูดปดมดเท็จเห็นป่านนี้ ฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเออไม่ใช่ พระเจ้าปเสนทิโกศลจึงได้ตรัส ว่ามาอย่างนี้อาราสัตว์รายการธรรมะวันนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้วขอท่านผู้ฟัง